นาโต้ระส่ำเยอรมนีล่ม แต่รัสเซียพร้อมลุย วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก สถานการณ์ล่าสุดในยุโรป ขณะที่ศึกยูเครนยังเดือดระอุนะคะ เซเลนสกี้ก็ดิ้นสุดฤทธิ์เลย ไม่ยอมวางมือไม่ยอมถอย เพื่อจะเจรจากับรัสเซียง่ายๆ ไม่ว่าทรัมป์จะทั้งขู่ทั้งปลอบ ปลอบว่าไม่ทิ้งหรอก แต่ต้องเจรจาต้องยุติศึกหยุดยิง ทันทีที่ผมรับหน้าที่ แต่ล่าสุดเคียฟก็โจมตีลึกเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียหนักขึ้นอีก ใช้ เอ แท็ก เอ็ม เอส ของสหรัฐอย่างท้าทายเลย สองสามวันมานี้จัดหนักไปแล้ว สาม รอบ พร้อมทั้งกองทัพโดรนอีกจำนวนหนึ่ง แม้ว่ารัสเซียจะสกัดได้ก็ตาม หรือสอย เอ แท็ก เอ็ม เอส ได้ก็ตาม แต่นั่นคือการท้าทายซึ่งหน้าท้าทายทั้งทรัมป์ ท้าทายทั้งปูติน หลังพ่ายแพ้ยับเยินในแนวหน้าทั้งที่ดอนบาส และก็เคิร์ส ที่เคิร์สก็กำลังโดนล้อมปราบ ใครที่จำนนได้ก็รีบจำนน ใครที่ไม่ยอมจำนนก็ไปไม่รอดนะคะ ท่าทีของนาโต้ไม่ลดราวาศอกเลยสักนิด โดยเฉพาะแกนนำกลุ่มที่หนุนให้ยูเครนรบต่อ ให้นาโต้และสหภาพยุโรปมาอุ้มต่อแบกภาระแทนวอชิงตัน มีเจ็ดประเทศยุโรปนะคะเป็นหลักเลย แต่กำลังหลักของนาโต้อย่างเยอรมันกำลังปั่นป่วนนะคะ พอรัฐบาลของชอลล่มสละค่ะ มาดูกันสถานการณ์ล่าสุดของชอลเยอรมนีนั้นเกิดอะไรขึ้น รัฐสภาเยอรมนีลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลแล้วนะคะ ประธานบุนเดสตักบาเบลบาส บุนเดสตักก็คือรัฐสภาของเอ่อเยอรมันค่ะ เขาชี้แจงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้บอกว่าผลการลงคะแนนเสียงที่บุนเดสตักสภาล่างของรัฐสภาเยอรมนี สมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่สนับสนุนการลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีทั้งสองเลยนะคะ และจะนำไปสู่การเลือกตั้งล่วงหน้า ซึ่งก็ประกาศว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่จริงก่อนหน้านี้ก็คงมีแววแล้วล่ะ ประธานาธิบดีของเยอรมนีออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเอ่อโดนไม่ไว้วางใจก็คงจะจัดเลือกตั้งล่วงหน้าเร็วขึ้น สมาชิกรัฐสภาของเยอรมนี สามร้อยเก้าสิบสี่ คน จากทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเจ็ด คน เข้าร่วมการลงคะแนนเสียง ลงมติไม่ไว้วางใจชอลนะคะ ไม่ไว้วางใจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขณะที่ สองร้อยเจ็ด คนลงมติไว้วางใจ อีก หนึ่ หนึ่งร้อยสิบหก คนงดออกเสียง ก็คือเกินครึ่งไปไกลเลยกำหนดให้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า เนื่องจากไม่มีคะแนนเสียงไว้วางใจในรัฐบาล และประธานาธิบดีของประเทศกำลังจะประกาศยุบสภา คือนายกไปรัฐบาลไปและสภาจะอยู่ได้ไง ในที่สุดก็ต้องประกาศยุบสภาตามมา ขณะนี้พรรค เอส ดี พี ของโชลเป็นพรรคแกนนำตั้งรัฐบาลนะคะ คะแนนนิยมตกต่ำมาก ในขณะที่พรรคอนุรักษ์นิยม ซี ดี ยู นำโดยเฟเดริก เมอร์ส คนนี้ popular ขึ้นแล้ว มีแนวโน้มจะได้กลับมาเป็นรัฐบาล คือขวาอนุรักษ์จะขึ้น นี่เป็นแนววิเคราะห์ของหลายฝ่ายนะคะ ทั้งสื่อตะวันตกเองด้วย นอกจากนี้พรรคที่สุดโต่งแบบขวาจัดนะคะ เอ เอฟ ดี ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อนนี้คนไม่เอากลัวสุดโต่งเกิน ตอนนี้เพิ่มตั้ง ยี่สิบ ตั้งแต่เรื่องสงครามที่ยูเครนนั่นแหละค่ะ พรรคฝ่ายซ้ายใหม่ก็มานะคะ บี เอส ดับเบิลยู นำโดยซาฮาราวาเกเนกิตเข้ามาในการเมือง และก็มีคะแนนเพิ่มจากเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ไปปลายแถว ตอนนี้เข้ามาอีก คือขวาจัดสุดโต่งก็ได้ ซ้ายจัดก็มา แต่ที่คะแนนมากที่สุดตอนนี้คือขวาอนุรักษ์นิยม แล้วก็มีคนประเมินว่าพรรคนี้แหละจะได้ แต่ต่อไปมันยากนะคะ ที่จะเป็นรัฐบาลผสม เพราะรัฐบาลผสมเนี่ยชุดนายกชอลเนี่ยล่มและมันเป็นบทเรียนที่เอ่อทำให้บริหารงานเนี่ยขัดกันบ่อย สถานการณ์นี้ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลผสมในอนาคตทำได้ยากขึ้นค่ะ เนื่องจากพรรคหลักปฏิเสธที่จะร่วมงานกับพรรคสุดขั้ว คือคนที่ได้คะแนนเพิ่มขึ้นทั้งซ้ายสุดขั้วขวาสุดขั้วเนี่ยตัวหลักอย่างขวาอนุรักษ์หรือพรรคสายกลางไม่เอาด้วย กลัวจะสุดติ่งไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ส่งผลให้การร่วมรัฐบาลต่อไปที่จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งเนี่ยทำแบบประนีประนอมเป็นรัฐบาลผสมแบบสมัยชอเนี่ยยากแล้วแหละ คงทำไม่ได้ ต้องเลือกกันแบบเทคะแนนเรียกว่าชนะขาดลอย ต้องแลนสไลด์แบบทรัมป์แบบริพับลิกันในเลือกตั้งของสหรัฐนั่นแหละ จึงจะมั่นคงจึง เพราะไม่งั้นมันจะพูดกันไม่รู้เรื่อง นโยบายขัดกันมันก็บรรลัยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รัฐบาลสามพรรคของชอลออกอาการล่มสลายมาก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเดือนที่แล้วนั่นแหละ ตอนที่ชอลไล่คริสเตียนลินเนอร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตย ซึ่งเป็นพรรคร่วมนะคะ พรรคเสรีประชาธิปไตยเนี่ยดูชื่อก็ดีเชียว พอไม่เห็นด้วยที่จะส่งเงินหรืออาวุธไปสนับสนุนยูเครนอีกบอกพอแล้วเนี่ยชอบปลดเฉยเลย เสร็จสิคะพรรคร่วมก็เทสิ อันนี้ไม่ได้งูเห่าค่ะ ไม่เอาเลย เสร็จสิคะ ลงมติก็ขับสิคะ ไม่ไว้วางใจทั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลด้วย อ้างเหตุผลนะคะคราวนั้นที่ไล่เขาออกบอกว่าไม่เต็มใจมีข้อเสนอใหม่สำหรับงบประมาณประจำปีหน้า แล้วก็จะไม่ให้ความช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมโอ้นี่แหละสาเหตุโดนเทเพราะว่ายังบ้าสงครามตามก้นวอชิงตันชอลและพรรคของชอลเลยต้องเผชิญชะตากรรมล่มสลายแบบไม่คาดฝันแพ้การเมืองใหญ่เลือกตั้งก่อนหน้านี้เลือกตั้งท้องถิ่นนะคะก็แพ้รูดหวังว่าจะได้ฟื้นในเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยเรื่องลงมติไม่ไว้วางใจเสร็จเรียบร้อยคว่ำก่อนหน้านี้การเลือกตั้งท้องถิ่นแพ้มันเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะคะว่าเจตจำนงของสังคมเยอรมันและประชาชนเยอรมนีแสดงชัดว่าไม่ต้องการสงครามเขาอาจจะไม่ชอบปูตินไม่ชอบรัสเซียแต่คนเยอรมันสสเยอรมันไม่น้อยไม่ต้องการสงครามค่ะประเทศก็ย่ำแย่อยู่แล้วเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมและมาเติมเรื่องสงครามอีกมันก็นี่แหละผลออกมาก็คือคว่ำหงายเก๋งค่ะทั้งชอลและคณะรัฐมนตรีคือรัฐบาลชอลล่มว่างั้นเถอะก่อนหน้านี้การลงมติของสภาชอลยังคงยืนยันนะคะไม่ส่งมอบขีปนาวุธทอรัสคือชอลไม่ให้แค่ทอรัสน่าจะคุยอะไรกับปูตินมาก่อนเพราะเป็นคนเดียวที่คุยกับปูตินเรื่องทอรัสเพราะการให้ทอรัสคือเออเบอร์ลินเป็นเป้าขีปนาวุธของปูตินได้เลยเนื่องจากคุณเป็นคู่กรณีแล้วแต่นู่นสหรัฐอะใช่เลยเพราะเปิดหน้าไฟเขียวสหราชอาณาจักรก็ใช่เลยฝรั่งเศสก็ใช่เลยมีแต่เยอรมนีไม่ให้ทอรัสแต่ให้อาวุธตัวอื่นค่ะนอกจากลูกยาวนี่แหละกลายเป็นว่าเมื่อชอลคว่ำไอ้มติที่จะพลิกใหม่ส่งทอรัสส่งเงินมันก็คงไม่ได้เยอรมนีจะไม่มีทางมอบขีปนาวุธทอรัสให้กับยูเครนอย่างแน่นอนงบใหม่ก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่คงต้องหลังเลือกตั้งนั่นแหละสามารถอ้างได้ว่าสุญญากาศการเมืองทางด้านรัสเซียอังเดรเบลูซอฟรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียนะคะรายงานที่ประชุม Defense ก็คือเอ่อประชุมกลาโหมการปะทะกันโดยตรงระหว่างรัสเซียกับนาโตอาจเกิดขึ้นภายในไม่เกินสิบปีข้างหน้าและประเทศจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์นั้นๆอันนี้เป็นคำพูดที่พูดภาพใหญ่แต่ในภาพเล็กที่เขารายงานเขาก็พูดชัดเจนว่าวันนี้รัสเซียก็พร้อมเผชิญสถานการณ์ต่างๆโดยนาโต้และโดยสหรัฐและบริวารในการประชุมของเจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านกลาโหมในมอสโกนะคะเมื่อวานนี้เองวันจันทร์ประธานาธิบดีปูตินเป็นประธานการประชุมนะคะเบลูซอฟกล่าวว่ากองทัพรัสเซียปฏิบัติภารกิจในความขัดแย้งในยูเครนและที่อื่นๆในฉากหลังของการต่อสู้ที่ยากลำบากกับฝ่ายตะวันตกโดยรวมนั่นคือพูดชัดเจนศัตรูของรัสเซียไม่ใช่ยูเครนคนเดียวแต่คือสหรัฐและนาโต้ ความตึงเครียดระหว่างมอสโกกับสหรัฐและพันธมิตรยังคงรุนแรงขึ้นขยายตัวมากขึ้นทำให้หนึ่งในเป้าหมายหลักของกระทรวงกลาโหมรัสเซียคือต้องเตรียมความพร้อมเต็มที่เพื่อรับมือสถานการณ์ใดๆที่อาจขึ้นทั้งในระยะนี้และในระยะกลางรวมถึงความขัดแย้งทางทหารเต็มรูปแบบที่อาจเกิดขึ้นกับนาโต้โดยตรงในยุโรปในทศวรรษหน้ามันจะอีกนานนับสิบปีจริงหรือไม่นั้นอันนี้ไม่กล้าการันตีนะคะเมื่อนาโต้และบริวารกระหายจะทำสงครามกับรัสเซียเต็มแก่คนที่ไม่อยากทำสงครามก็คือรัสเซียนั่นแหละแต่คนที่อยากได้สงครามก็คือสหรัฐนาโต้แล้วก็ยูเครนไงดูทรงแล้วนาโต้จะไหวไหมเมื่อสหรัฐโบยให้มาอุ้มยูเครนต่อที่จริงมันก็เตี้ยอุ้มค่อมเราดีๆนะคะเพราะนาโต้ไม่มีการผลิตไม่มีงบงบได้มาจากสมาชิกและสมาชิกจำนวนไม่น้อยที่เบี้ยวหรือให้ช้าหรือยังไม่ให้ซึ่งทรัมป์ก็โวยวายว่านาโต้จะต้องคุ้มครองคนที่จ่ายค่าสมาชิกใครไม่จ่ายไม่คุ้มครองตอนหลังบอกมีโอกาสจะออกจากนาโต้ซะงั้นขู่ที่จริงเงินสนับสนุนหลักที่ผ่านมาก็ของสหรัฐนั่นแหละค่ะแต่เอาชื่อของประเทศออกซะก่อนป้องกันตัวเองเพราะว่านาโต้คือกองกำลังทหารเพื่อสงครามเรื่องภาพพจน์ล่ะต้องรักษาแต่นี่ไปโผล่แถวตะวันออกกลางอะรักษายังไงก็ไม่อยู่แล้วเขาเห็นกันทั่วโลกนะคะว่าสนับสนุนอาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์และตอนนี้การรับยูเครนเป็นนาโต้สมาชิกส่วนใหญ่นาโต้ส่ายหน้านะคะคือฝันกลางวันของเซเลนสกี้นั่นแหละสมาชิกนาโต้มีตั้งสามสิบสองประเทศส่วนใหญ่ก็ส่ายหน้ามีเจ็ดประเทศนะคะตัวตึงแกนหลักซึ่งถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะเจ็ดประเทศนี้แหละจะส่งทหารรบกับรัสเซียแน่ประกาศสนับสนุนให้นาโต้รับยูเครนแต่จริงๆการรับสมาชิกนาโต้ต้องเป็นเอกฉันท์ค่ะเรียกว่านับแต่นี้ในเฉพาะหน้าอย่างน้อยๆสามเดือนสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยเคียบหมดสิทธิ์ทั้งการเป็นสมาชิกนาโต้และอดได้รับอาวุธลูกยาวทอรัสของเยอรมนีไปอีกนานนะคะหรือต่อให้ได้ก็อาจมีชะตากรรมหรือสภาพไม่ต่างกับ เอ แท็ก เอ็ม เอส ของสหรัฐและ Storm Shadow ของสหราชอาณาจักรที่วันนี้รัสเซียทุบมาแล้วนับสิบลูกค่ะ